ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนบ้านหว้าทอง สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ ที่มุ่งสร้างคุณภาพชีวิตตามวิถีความพอเพียง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชัยภูมิเขต 2 เราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยบริการทางการศึกษาแก่เยาวชนใน 3 หมู่บ้านหลัก ได้แก่ บ้านหนองว่า บ้านหนองบัวทอง และบ้านโนนสลวย โรงเรียนบ้านว่าทอง บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการ นายรังสรรค์เกิดมงคล ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาบุคลากรให้ก้าวทันเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้ผู้เรียนได้รับคุณภาพการศึกษาที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านว่าทอง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ประกอบด้วย นายรังสรรค์เกิดมงคล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านว่าทอง นางสาวธนิกาขลังวิเชียน ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางสาวจิติยาชาชน ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางชื่นขลังวิเชียน ครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นายธานิน โพทัง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวสศิธร แก้ววิไล ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายธีรชน ขวัญศักดิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวทิวาพร สุวรรณทัศน์ ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาวสินีนาถ พีระจรูนรุ่งเรือง ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นายวิทยาสาริน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นายณัฐวัฒน์ธรรมทวีวิทย์ ตำแหน่งครู นางสาวสิริโฉม ลือชา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ และนายเดชสมชาย จิตพิไล ตำแหน่งนักการภารโรง ในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านว่าทอง มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 40 คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน 136 คน รวมทั้งสิ้น 176 คน เรามีพันธกิจสำคัญในการส่งเสริมระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ทั้งในการบริหารและในชั้นเรียน พร้อมทั้งมุ่งพัฒนาครูให้เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ที่มีสมรรถนะด้านภาษาและเทคโนโลยี เป้าหมายสูงสุดของเราคือการให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร มีทักษะในศตวรรษที่ 21 3R 8C และได้รับการดูแลความปลอดภัยรอบด้าน ทั้งจากความรุนแรง อุบัติเหตุ และการละเมิดสิทธิ เพื่อให้เด็กๆ เติบโตอย่างมีสุขภาวะที่ดีทั้งกายและจิตใจ ด้วยเอกลักษณ์ น้ำใจดี กีฬาเด่น และอัตลักษณ์ มีจิตอาสา รู้คุณค่าความพอเพียง หล่อหลอมให้ลูกหว้าทองทุกคนมีคุณธรรมนำความรู้ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมเด่น เน้นวิชาการ สานสามัคคี มีพลานามัย ผลงานรางวัลในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาระดับ AA ปีการศึกษา 2566 ผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 เป็นสถานศึกษาที่มีนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 รายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 รางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในวันครู ได้แก่ นายธีรชน ขวัญศักดิ์ ปี 2563 นางสาวทิวาพร สุวรรณทัศน์ นางสาวสินีนาถ พีระจรูนรุ่งเรือง ปี 2567 นางสาวจิตติยา ชาชน ปี 2568 นายธีรชน เป็น ICT ภาครัฐ ผู้มีผลการปฏิบัติงานประจำปี 2563 ในระดับดีเยี่ยม รางวัลบุคลากรที่มีจิตอาสา ทุ่มเท เสียสละ อุทิศตนเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมดีเด่น ประจำปี 2567 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รางวัลระดับเหรียญเงินการต่อสมการคณิตศาสตร์ เหรียญเงินการสร้างภาพโดยการฉีก ตัด ปะกระดาษ ระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญเงินการขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รางวัลเหรียญเงินการตอบปัญหาสุขภาพและพละศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทเกมต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปี 2567 โรงเรียนบ้านหว้าทอง เรามุ่งมั่นสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาพหุปัญญา เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้แก่เยาวชน เพราะที่นี่ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี